ที่เนี่ยครับ ตอบโจทย์มากสำหรับคนที่มีครอบครัวอย่างเรานะครับ เพราะว่ามีพื้นที่ส่วนกลางนะครับที่สามารถเอาลูกมาเล่นได้นะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่ใช้สอยอื่น ๆ ที่มันโอเคมากเลยครับผม
อยู่ใกล้ MRT เพียงแค่เดินไม่ถึง 5 นาทีครับผม
ที่สำคัญคือใกล้แหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะเลยค่ะ ก็ถ้านับจากนี้ก็ขึ้น 2-3 สถานีก็จะเจอทั้งห้างซีคอนบางแคแล้วก็เดอะมอลล์บางแคด้วยค่ะ
รู้สึกว่าเวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆใช่ไหมคะ ตกเย็นมาแล้วก็มานั่งที่หาดอย่างเงี้ยค่ะ มัน relax มากๆเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งฟิตเนสเขาก็ เยี่ยมจริงๆค่ะ
ของผมนะครับทำงานอยู่แถวอโศกนะครับ ก็คือเราเดิน 150 เมตรไปขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยประมาณ 20 นาทีก็ถึงออฟฟิศเราแหละ ก็คือมันโอเคมันตอบโจทย์มากเลย ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องอะไรขนาดนั้นไม่ต้องรอรถติด
ถ้าใครอยากอยู่คอนโดแล้วได้ feeling แบบเที่ยวทะเลได้ทุกวันฮีลความรู้สึกตัวเองที่เหน็ดเหนื่อยหลังจากการทำงานนะคะ แนะนำให้มาที่คอนโด Bangkok Horizon Light at สถานีเพชรเกษม48 เช่นกันค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ